สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่คูขวาเลียบวารีหนองจอกเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูรถ สามารถเข้ามาดูที่เต็นท์ได้เลยนะคะ แจ้งว่ามาพบเซลล์ซันมาก็ได้นะคะ จะดูแลให้ อย่างดีเลย แนะนำรถทุกคันที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถครอบครัวคันนี้เนาะ เป็น โตโยต้า วิช 2.0 Q Sport นะคะ คันนี้เป็นรถปีเก่าเลย เป็นรถปี 05 ไฟด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอก โลโก้เนาะ ทะเบียนเป็นกรุงเทพนะคะ ร้านเราเป็นกรุงเทพทุกคันเนาะ ต้องจดทะเบียนเป็นกรุงเทพทุกคัน อันนี้ล้อจ้า ดูรอบๆคัน อันนี้รถปี 05 ยังใหม่อยู่เลย ด้านหลังนะคะ ด้านข้างคนนั่งเนาะ อันนี้ด้านหลังจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้แสงมันสะท้อน ไฟหลัง เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันค่ะ ตามสภาพการใช้งานเลยนะคะ รถปี 05 ค่อนข้างจะเป็นปีเก่าแล้วเนาะ สำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้รถราคาไม่แรง รถปีเก่า ก็มาร้านเราได้ ไม่ได้มีแต่รถปีใหม่นะคะ อันนี้เป็นเบาะเนาะ เบาะหนังจ้ะ รถภายในคือกว้างมากเลยนะคะ สำหรับครอบครัวเดินทางนั่งไปไกลๆสะดวกสบายมาก ถัดมาประตูที่2นี่เป็นเบาะคนนั่ง 2 เบาะนะคะ ด้านหลังมีนั่งได้อีกประมาณ 3 ท่านเป็นรถ 7 ที่นั่งเนาะ กว้างขวางนะคะ รถคันนี้อยู่ที่ 329,000 บาทนะ ลูกค้าเครดิตดีรับฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ถ้าอยากผ่อนถูกหรือซื้อสดก็มาซื้อได้ที่ร้านเลย ซื้อสดของเราอาจจะมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝาก YouTube เล็กๆของหนูด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ